คนดีใช่ว่าไม่มีโกรธ แต่โกรธแล้วไม่หลงตามโกรธ ทำไมคนปฏิบัติธรรมถึงยังขี้โมโหอยู่ คนปฏิบัติธรรมก็คือคนธรรมดาอย่างเราๆท่านๆ ที่พยายามทำให้ตัวเองโกรธน้อยลง เอาคนคนหนึ่งมาปฏิบัติธรรม ไม่ได้หมายความว่าเอามาเข้าเครื่องสร้างพระอรหันต์ คนที่ปฏิบัติธรรมก็เหมือนกับคนที่ไปฝึกเล่นกีฬา ไม่ได้เก่งขึ้นมาทันที ยังมีจุดบอดให้ต้องแก้ไขอยู่ โทสะอยู่กับเรามาชั่วกับชั่วกัน อาจจะบอกว่าติดตัวมาตั้งแต่เกิดก็ได้ อยู่ๆปฏิบัติธรรมแล้วจะให้หายไป อันนี้เก่งเกิน ที่จริงจะสิ้นความมัวหมองจากความโกรธ ความหงุดหงิด ความฟุ้งซ่านรำคาญใจได้นั้น ต้องข้ามพ้นจากความเป็นปุถุชนไปสู่ความเป็นอริยะ ปฏิบัติธรรมเจริญสติปัฏฐาน กระทั่งถึงขั้นที่จิตตั้งมั่นเป็นหนึ่ง อยู่เหนือความกระทบกระทั่งทางใจเป็นปกติ เรียกว่าพระอนาคามี สูงกว่านั้นอีกขั้นคือพระอรหันต์ยิ่งสบายใหญ่ นอกนั้นหมดสิทธิ์ แม้พระโสดาบันกับพระสกทาคามี ซึ่งเป็นอริยเจ้าชั้นต้นก็ยังโกรธได้โมโหได้อยู่ สำหรับผู้ยังเป็นปุถุชน โกรธแล้วรู้ว่าโกรธ โกรธแล้วไม่หลงตามโกรธ นั่นแหละเรียกว่าดีที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้แล้ว คนดีไม่ใช่ว่าไม่มีโกรธ แต่มีวิธีลดระดับความโกรธให้เบาบางตามลำดับ เรียงจากง่ายไปหายากดังนี้ วิธีที่หนึ่ง ไม่ลงมือทำอะไรตามแรงขับดันของโทสะ แม้อยากทำใจจะขาด ใครชอบลงส้นปึงปัง ใครชอบขว้างปาข้าวของ ใครชอบถลึงตาขู่คู่กรณี ขอให้ลงตั้งสัตย์กับตนเองเถิด เลิกทำ เลิกปล่อยกายไปตามใจ เพียงเท่านี้ สักอาทิตย์เดียวก็จะพบว่าแม้ใจร้อนก็ไม่ร้อนเท่าเก่า ลดระดับจากน้ำเดือดเป็นน้ำอุ่นได้แล้ว วิธีที่สอง ไม่เปิดปากพ่นพิษออกมาจากเชื้อโทสะ หากเป็นคนปากคอเราะรานและเปลี่ยนใจเก็บปากเก็บคำ หรือแม้จำเป็นต้องพูดขณะโกรธ ก็คุมคำพูดให้ฟังดี เลือกคำด้วยเจตนาประนีประนอม เลิกคิดปราบศัตรูภายนอก กลับลำหันมาปราบผีร้ายในปากตัวเอง เพียงเท่านี้สักสองสามวันก็จะพบว่าความคิดมากความฟุ้งซ่านรำคาญใจและความหงุดหงิดที่เป็นเงาตามตัวคุณไปทุกหนทุกแห่งก็แผ่วลงถนัด แม้ใจยังกวัดแกว่งก็ไม่กวัดแกว่งเท่าเก่า ลดระดับลงจากพายุกันโชกเป็นลมแรงธรรมดาได้แล้ว วิธีที่สาม ไม่ปล่อยให้ใจหลงถลำคิดไปเรื่อยด้วยแรงขับดันของโทสะ คือโกรธแล้วมีสติรู้ตัวว่าโกรธ เห็นความโกรธว่าเป็นธรรมชาติกดดันจิต และมองจากของจริงให้ทราบชัดว่า สภาวะที่กดดันจิตนั้นไม่คงที่ เดี๋ยวมีแรงอัดมากเดี๋ยวมีแรงอัดน้อย สั่งไม่ได้ว่าจงลดระดับความกดดันลงเดี๋ยวนี้ ตระหนักว่าความโกรธต้องมีขึ้นมีลง เห็นอย่างนี้สักร้อยครั้งพันหนไม่ใช่แค่ป๊อปแป๊บสองสามหน ในระยะยาวคุณจะพลิกสถานการณ์ ยิ่งเคยร้อนเท่าไหร่ พอฝึกสติจนเห็นความโกรธเป็นของไม่เที่ยงได้ จิตก็จะเย็นเป็นตรงข้ามเท่านั้น ฝึกสติถึงจุดหนึ่งจะพบว่า ปัญญารู้แจ้งปล่อยวางความโกรธไม่ใช่แค่การคิดคิดเอาแต่เป็นสภาพของจิตเองที่ตีตัวออกห่างจากความโกรธตั้งแต่ในมุ้ง ถ้าโกรธแล้วมีสติเท่าทันได้ตามลำดับก็เข้าขั้นสร้างเชื้อสายอริยเจ้าไว้ในตน ไม่ใช่เรื่องเล็กๆฉะนั้นใช้ประโยชน์จากความโกรธให้เต็มที่ นี่เป็นส่วนหนึ่งของการฝึกจิตที่พระพุทธเจ้าประทานไว้ครับ